<laughs> เอาบ่ได้เฮ็ดจังใดก็บ่เข้า <laughs> มาพี่น้องบัดนี้ตักครับเบิ่งสิเบิ่งจักตัก นี่ครับตักละ5 โลเด้อพี่น้องนับไปเลยครับตักละ5 กิโลครับ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง โอ้ย โอ้ยโดด โดดโดดโดดยกบ่ขึ้นครับยกบ่ขึ้น ยกบ่ขึ้นครับพี่น้อง ยกบ่ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อข้างใต้น่ะบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้อง มันติดอีหยังล่ะ มันยกบ่ขึ้นเหรอครับพี่น้องตอนนี้ ยกบ่ขึ้นครับ เอาบาทเดียวครับยกบ่ขึ้น ดันอยู่พี่เอาบ่ขึ้นครับ เอา ลากเข้ามาลากเข้ามา บุญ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 มันอีหยังละปลาอีหยังคือเป็นบุญบุญจังซั่น ปลาใหญ่ติคือจังได ป้าพี่น้องเอา มาแล้วจังหวะนี้ครับ เดี๋ยวนี้มันสิบ่50 โลอยู่บ่ ยกจนบ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ถือคักถือเนี่ย เอา ปาด บ่ไหวบ่ไหว เอาบ่ได้เฮ็ดจังใดก็บ่เข้า <laughs> มีหม่องใส่บ่ล่ะบัดนี้คือเต็มเบิดแล้วล่ะนี่ ตาถุงอยู่ แม่งพี่น้องยกโป้ให้จักน้อยกันนะครับ <laughs> บ่บอกคนยกโป้ใส่สะดอก <laughs> ถือคักถึงเนี่ยอะไรก็ได้ มา พี่น้องบัดนี้ตักครับเบิ่งสิเบิ่งจักตัก นี่ครับตักละ5 โลเด้อพี่น้องนับไปเลยครับตักละ5 กิโลครับ ตักที่หนึ่งครับ ตักที่สองพี่น้อง ตักที่สอง เที่ยวเดียวเด้อพี่น้องเอาตักที่สามครับ ตักที่สาม ที่สี่ ตักที่สี่เบิดแห้งแล้ว ตักที่ห้าครับ ตักที่ห้าพี่น้อง ตักที่หก ตักที่เจ็ด เที่ยวที่ 8 ครับ โอ้ ตักเต็มๆ ครับเดี๋ยวนี้ 8 9 9 10 10 ตักครับ 11 11 ตัก 11 ครับ 12 ตักครับพี่น้อง ทั้งเบิด 12 5 เป็น 60 ตีไปโลดครับ 60 โลเที่ยวนี้ครับ ประมาณ 50 ครับ 60 70 พุ้นละเพิ่นตัก ผมกะแบบน้อยๆ ไปซื่อว่าตักละ 5 โลครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วนี่ มันน่าจะเกินแหละครับพี่น้อง เที่ยวเดียวเด้อพี่น้อง สุดยอดอีหลี ป๊าด ปลาไหม
เอาทุนอยู่บ่แอด
คักขนาด คักขนาด เอ้า